ครับอีกหนึ่งประเพณีครับที่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับได้มีการจัดประเพณีบุญเดือนเก้านะครับหรือว่าประดับดินห่อข้าวน้อยนะครับเพื่อสื่อถึงญาติผู้ล่วงลับครับ ที่วัดป่าโนนค้อหมู่หกบ้านหมากอึตำบลสะนกแก้วนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดชาวบ้านครับจะว่างหรือว่าย้ายห่อข้าวน้อยตามโคนต้นไม้รอบๆวัดเพื่อเฮ็ดบุญให้ญาติผู้ล่วงลับที่จากไปแล้วที่กลับมาเยี่ยมนะครับจะได้กินอย่างอุดมสมบูรณ์แต่โบราณกาลนะครับได้เชื่อว่ากลางคืนของเดือนเก้าดับวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าเป็นวันที่ประตูนรกเนี่ยเปิดนะครับในรอบปียมบาลจะปล่อยให้ผีนรกออกมาเยี่ยมญาติในโลกมนุษย์ในคืนนี้คืนเดียวเท่านั้นจึงมีการห่อข้าวน้อยครับเพื่อเป็นการเฮ็ดบุญให้ญาติผู้ล่วงลับที่เสียชีวิตไปแล้วโดยการนำข้าวปลาอาหารนะครับข้าวหวานหมากผู้บุหรี่ยางละเล็กยางละน้อยห่อโดยใบตองนะครับเตรียมไว้ตั้งแต่หัวค่ำของวันแรมสิบสามค่ำนะครับเมื่อถึงเวลาตีสามตีสี่ของวันรุ่งขึ้นนะครับสิบสี่ค่ำกสินำอาห่ออาหารเนี่ยและกระหมากผู้ไปว่างไว้ตามโคนต้นไม้รอบๆวัดเพื่อให้ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับรวมถึงผีไร้ญาติซึ่งเชื่อว่าวิญญาณนะครับสิกลับมาเยี่ยมญาติพี่น้องในเวลานี้จะมารับไปเพื่อจะบ่ได้อดอยากหิวโหยนอกจากจะเป็นการเฮ็ดบุญนอกจากจะเป็นการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วนะครับยังได้สื่อถึงความรักความกตัญญูต่อญาติและบรรพบุรุษผู้ล่วงลับอีกด้วยครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นประเพณีที่บ่ว่าแต่มองทางจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทุกหม่องเลยเฮ็ดกันเพราะว่าเมื่อเอ่อเมื่อวันที่ผ่านมาก็ได้มีการเฮ็ดกับคุณแม่คือกันค่ะก็คือได้มีการตื่นขึ้นมาแล้วก็เอาของเนี่ยไปยาย
อืม ครับ ครับ
ในแต่ละจุดนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเพิ่นได้รับบุญกุศลแล้วก็ได้รับประทานของที่เฮาได้มอบให้นั่นเองค่ะ